ครับสวัสดีครับ ตอนเช้าแล้วนะครับผมวันนี้เรามีเมนูครับผม หมูหมักเมื่อคืนที่จะย่างเราไม่ย่างแล้วเปลี่ยนแนวเป็นทอดแล้วกัน กระทะเริ่มร้อนแล้ว
ใหม่ๆ ตกตรงกำแท่เลย จริง
แป๊บนึง
ไม่ได้หรอก จามปีอะ ลงน้ำต้นๆ น้ำไม่เป็น ต้นเรือ พี่ลุงกินในพญาลงตามปีอะ บอกเครื่องอย่างเงี้ยสุดยอดเลยอะ อะไรบอก
เดี๋ยวหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆก่อนได้ทอดง่ายหน่อย <laughs> ลื่นดีแท้ อ้าว น้ำมันเดือดแล้ว
เรือไปแล้ว <laughs> ถ่ายเรือก่อน เรือไปแล้ว
น้องเปิ้ลน้องเปิ้ล
ไวจัง
ตอนนี้หมูหมักเมื่อคืนนะครับเราเอามาทอดครับ
ใครขับอ่ะ
น้องเปิ้ลน้องเปิ้ล
มาเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนตัวแล้ว
อันนี้จะเป็น ซุป หัวปลา เมื่อคืนครับเราเอามาอุ่นครับตอนนี้ร้อนๆครับผมร้อน
วันนี้รสแซ่บ
ๆรสแสบ แสบดิ
แซ่บ
หลายรอบแล้ว
แซ่บหลายแซ่บหลาย
ตอนนี้ก็ทอดหมูกันต่อไปนะครับ
มันเลยอ่ะขี่เรือด้วย
โอเคเดี๋ยวดูตอนทอดเสร็จนะครับว่าหน้าตาจะเป็นแบบไหนนะครับผม ครับ ตอนนี้นะครับเราจะนำปลาหมอบัตเตอร์นะครับ ตัวนี้เราจะไปทำ แกงส้มนะครับผม และอีกตัวหนึ่งเราจะไปทำ ฉู่ฉี่ปลาหมอบัตเตอร์ครับโอ้ดูไซส์ก่อนดูไซส์ไอ้ยะ โอเค มาทำกันเลย อันนี้ได้ขอดเกล็ดไป เกลี้ยงหมดแล้วนะ ค้างไว้ก่อน เริ่มตัวนี้ก่อน
ไม่เกิดไม่เกิด ลีลาไอ้สัส
แข็งมากเกล็ดยอด เนื้อแน่นๆเนื้อแน่นๆแน่นๆ
อย่างตีเอ็กซ์ทีนึง
โอ้
แน่นมาก เกล็ดเนื้อ ออกยากด้วย
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะทำการตัวนี้เราไปฉู่ฉี่นะตัวเล็กๆเนี่ย
อะไรยอด
เอาไปทำฉู่ฉี่
เหี้ย เลขจ่วยนั้นมาเลย
ไอ้ เนาะทำตามสายดีกูรู้เลยไอ้สัตว์เนี่ย ทำอะไรวะ ทำจริงเหรอ มันมีที่ไหนแล้วมันไม่มี
ตัวอะไรก็ไม่รู้
นู่นสามมันอยู่นู่นคุยก็ไม่เกิดอ่ะ
จิ้มจึ๊กเลย
ก็ถามกูเพิ่งจั่วมา กูจั่วคิงสี่มา กูถือตัวกันมาทั้งสองสามนี่กูมีปัญญาน็อกเนี่ยเหรอ
ล้างรอบนึง
เสียน้อย
น้ำเราก็ตักจากธรรมชาติครับผม แบบธรรมชาติธรรมชาติ
เสียน้อย
ผมบัตรเขา
ตัวจะตีเฟรม
จริงๆมันเราพา
โอ้โห
นู่นไอ้นี่ มันก็ไม่ตี
มีทั้งสองทั้งสามตัวกันบานหมด
เฮ้ยเอ็กเบรกกูทำไมมันตึงจังวะ
ตกปลาเลย ต่อ
สลายพี่
หย่อนละ ว่า หย่อนละ
หย่อนไม่รู้กี่หนแล้วเนี่ยตั้งแต่นั่งเล่นมาเนี่ย
หย่อนบ้างตึงบ้างเนี่ย
แกมันโครงแกมันโครง
ก็ตกแล้ว
ตอนนี้ทำการผ่าท้องครับผม
เอา
ล้าง
ปืนมีสองแล้วตัวนึง สองไอ้นั่นด้วยสองโคดำด้วย อีกตัวไป มีสองโพดำใช่ไหมอ้าวแล้วใครแม่ไปไหน ไม่ยากของแท้ เอาลงมาส่งมา
ดีด้วยครับมีดีด้วยปลาก็มีดีนะครับผม
จะเกิดของ
ปลาหมอบัตเตอร์ก็มีดีนะครับเพิ่งรู้
โอ้ยเลี้ย
กูเห็นไหม โอ้ไพ่เหี้ยๆอย่างนี้
อุ้ย มีไข่ด้วย
โคตรเลวจริงเลยไข่มันเนี่ย
มีไข่ด้วยตัวนี้
เลว ไปจ้ะ
มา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 
หยิบเลยเพื่อนหยิบเลย
มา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 เฮ้ยแปดบาทไม่ใช่หรอ
เอาหัวนี่หว่าเหี้ยเอ้ยหัวแล้วแปะนะแปะ
บาทไม่ใช่หรอ
โยนไปแล้วแปดมีมึงคนเดียวแหละ
ลืม
ตาย
มึงทำอย่างนี้ดิกูก็ไม่รู้สิ
โอ้ยตัวนี้มีไข่แล้วนะครับ
เออ
เดี๋ยวพี่ไข่ดู
คุยทุกคน
เหี้ยเอา
นี่ครับไข่มันครับผม ไม่ได้ไข่มันนะไข่ปลาหมอ
เอาเร็ว
ตอนนี้ทำการชะล้างปลา
พี่ปลาหมอบัตเตอร์นี่ปลาอะไรผสมกันมันถึงเป็นแบบนี้ครับ
ปลาวาน ปลาวาน
ให้กูแบบนี้
ปลาวาน นี่กันสองคนเลย มาเลย
ครับ
มีงานแล้วเกิดแล้ววะ
แน่นมากเลย
ทั้งหมดแล้ว
หาแนวเคาะดีกว่า เขียงเขียงเขียง
ตีก็อะไรเกิดไม่ได้ก็หนักเพราะหมี
มีอะสิ
โอ้ย
โอ้โห
ตีให้ขนาดนี้มีตัวเกิดครับ คุยอะไรเนี่ย
อันนี้จะซอยเป็นชิ้นๆนะครับ เพื่อที่เราจะใส่แกงส้ม จัดไป
นี่เราจะแลกมัน
ตีไปเรื่อยยาว
มึงจะน็อกกันแล้วกูยังไม่ได้เกิดเลย
แหม่แม่นจริงๆมือ ไม่ตรงที่เก่าสักที โอเค
ๆให้ปืนนะ โคตรชั่วเลย ชั่ว
กลัวได้สลับที่กันเองกูว่ากูเลยนะ
ตัวมันใหญ่ก้างมันจะแข็งครับ
มึงจะพูดไปเลย
ผมมีก็สองตัวแล้ว คิดกูจะเปลี่ยนหน้าไหนดีวะเปลี่ยนหน้าไหนดีวะ
หน้าไหนก็ตองเจ็ดไปดิ โอ้โห คิดอะไรมากมาย
โคตรเร็ว กูไม่คุยเลยในไพ่เลยไอ้สัตว์
ผมไม่ออก
กลัวอะไรกับมัน ไม่มีใครมีมีดหรอกเชื่อได้ รวมถึงกูด้วย
อ้าวโง่เหรอ
แต่กูคิงเขาไปดิ
ฮะ
กูแต่กูต้องเสียเกียร์ลงพวกเลย
เดี๋ยวตัวนี้จะหั่นครึ่งพอนะครับตัวนี้จะทำฉู่ฉี่นะ
โอ้ยเฮ้ยตองเจ็ดอ่ะ
เจ็ดเหี้ยอะไรเยอะจากสี่ตัวบนมือกูเนี่ย
เดี๋ยวมึงแบบให้ห้าตัว
เอามันเยอะจังเลย
ตัวนี้เอาเป็น แร่ดีกว่า บังเล็กบัง แล้วลงกระทะเลย
โอ้โห นี่
ตัวนี้จะฉู่ฉี่ กระทะเราใหญ่อยู่
อะไรล่ะ
ลืมไป
เพื่อนใส่ปั๊ม
ดูเนื้อมัน เด้งดึงมาก โอเค เดี๋ยวรอชมต่อไปครับผมว่าเราจะทำอะไรอีกตอนนี้พักไว้ก่อน
จะถึงกูเปล่า
โอเคครับตอนนี้เรา
เกิดตัดแล้ว
อีกหนึ่งเมนูครับผม
รอดไปหนึ่งแล้วเกิดตัดเกิดตัดเกิดตัดไอ้ยอดไอ้ยอดเอาเปล่าเลย
คะน้าน้ำมันหอย คะน้าน้ำมันหอยครับผม
เกิดตัดเกิดตัด
เอา เล่นเอง
ไม่ขอบคุณกูมากเลย
รับเองเลย
แล้วเหรอเฮ้ย
โอ้
มึงไม่ขอบคุณกูบ้างเลยเหรอ
โหหอมแล้ว
ไปก็ได้ โอ้ย เราเรื่อง โอ้ยว่า 4 บาทคืนมา
เสียน้อยนะ
ไม่น้อย50นี่ให้10แต้ม น้อยเหี้ยอะไรล่ะเปียกร้อนคุยอะไรล่ะ กูเรียกขาแรก แล้ว4 บาทก่อน ตอน4 บาท
น้ำตาลสักเล็กน้อย
4 บาทกับพี่โอนด้วย
เฮ้ยเฮ้ย คะน้าบินครับผม
เฮ้ยเกิดการ8 บาทอะไรเยอะเรา2 บาท
น้ำเปล่าน้ำเปล่า ขอน้ำเปล่าหน่อย
แต่ก็4 บาทครับ
แป๊บหนึ่งครับ รอน้ำเปล่าสักแป๊บหนึ่งครับผม
อย่าเยอะๆอย่าเยอะ เนี่ยมีคนจ่ายกูบาทไม่2 บาท
อ้าว
บาทหมดแล้ว
ได้จ้ะ นิดนึงโอเค
เยี่ยมเลยนะ เอาละตอนมึงน้องกูอยู่สองคนเลยนะ โอ้เหี้ยตอนเล่นมาตั้งแต่เช้ากูน็อก2 ตา กูไม่รู้ แต่มึงก็ยังได้อยู่นะได้เหี้ยอะไรกันร้อยกู เอามึงสองคนสอง200ดิเออ
เยี่ยมมาก น้ำมันหอย ลงไป
โดนไพ่ดิ โดนไพ่กู
สะดุ้งแล้วพอ เดี๋ยวเรามาใส่จานกันเลยครับ
ใครเปิดไพ่ไว้เยี่ยมมากคุณเปิดเยี่ยสุดๆใครเปิดวะ ปืนเหรอ ปืนเปิดเหรอเขาไม่เปิดของมันเอง
โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่โต๊ะเลยครับโอเค
บ้ามีการเปิดเองกินเองชงเองตลอดเลยเขาเหรอ
เครื่องเรือก็ไม่อำนวย
วันนี้เหมือนเดิมครับ
ตอนได้หน่อยหนึ่งดับ
กับทีมงานครับผม
เหมือนน้ำมันมัน ไม่เกินก็กา
สุดยอดครับ ฝีมือสมะ เวอร์
สมะแซ่บเวอร์ครับผม
สมะเวอร์สมะเวอร์สมะแซ่บเวอร์
<laughs> อะไรเวอร์ปากเวอร์ <laughs> ดูทีมงานปืนครับผมปืน
นี่พูดตรงๆนะ นี่เชฟภัตตาคาร5 ดาวเลยมาทำให้กินเนี่ย
5 ดาวในไก่ย่างวะ
ใช่
<laughs> ไม่ใช่ดิ ตอนนี้ กินกันไปเรื่อยๆครับผม
แหลก
อ้าวแกงอันนี้หมดแล้วเหรอ
อ๋อนี่มาแบ่งเนาะ
อันนี้อะไรครับเนี่ย
ต้มยำไง
อ๋อ
หมอบัตเตอร์ดีกว่า
สุดยอด
วันนี้เราก็เดินเดินดูอย่างเดียว
เอาไม่กินเหรอ
กินด้วย กินนี่กินกินกิน
มา
หมดแล้วครับคณะ
เพราะถ้ามึงเลิกกับเมียมึงก็ไปเปิดร้านอาหารเพื่อน
น้ำมันหอย
เอา
น้ำอร่อยสุด
เปิ้ลเปิ้ลพี่ขอนี่นะแจวแจวตักแจวพี่นะ
อ้าว ขอโทษไปลืมไปว่าอัดวีโอ แล้วไป
<laughs> ไม่ทันแล้ว
ตัดทิ้งด้วยนะ
<laughs> เอ้ยเราสดเลย
เนี่ยกินแต่ผักนั่นไงพอเจอผักนะชอบกันเลยอร่อยกันใหญ่ กินแต่เนื้อกันไง
เดี๋ยวผัดใหม่ได้
เมนูผัดผักนี่เป็นคนคิดนะ
เหรอโอเคเยี่ยมมาก
เป็นคนที่อยากกินนะผัดผักอร่อย
ผมไม่น่าซื้อมาเลยคณะ ว่าจะซื้อผัดน้ำมันหอยหน่อย
หมดยัง
แสดงว่าทุกคนมีส่วนร่วม ขนาดเรากินยังมีส่วนร่วมเลยเอ๊ะใช่ไหม
เฮ้ยมันพุงแล้วพี่
ใช่ถ้าเราไม่กินอ่ะ
มันก็ไม่อร่อย
พุงปลาอะไรวะเนี่ย
เราก็จะหิว
พุงปลาโดปลาโด
โด
ไหนมันกิน
พุงปลาโด
น้ำพริกอร่อย
แกงส้มหมดยัง
ขอโทษนะ
ยัง
ยัง เฮ้ยแกงส้มยังมี หัวปลาอยู่
น้ำส้มเหลือเยอะ ทำหม้อใหญ่
เติมมาเติมมา
เปิ้ล เปิ้ลครับ
เบิ้ลอีกแล้ว
<laughs> เปิ้ลน้องชายสุดที่รัก
เบิ้ลเนี่ยเป็นน้องเล็กแล้วดิ
ไป ยกหม้อมาก่อนยกหม้ออะไรยกหม้อมาเลย
อ๋อ
เออาก็เปิ้ลอย่างเดียวเลย
เวลาเลียให้ผมก่อนนะ
เฮ้ย
นั่นไง
อะไรวะ
บอกแล้วอย่าสอนมันเยอะ
เรียกอะไรกัน
เอ็ก อร่อยไหม เอ้ยปากมันแล้วนะเป็นไรวะน่ะ
ไม่พูดจาใครเลยไม่หรอก
<laughs> เออ ไม่หิวใช่ไหมเพื่อน
ข้าวอยู่ในปากเขาห้ามพูด
อ๋อ
ไม่ใช่หมู
ตักเลยตักเลยแกงส้มยังมีหัวอยู่หัวปลาหมอบัตเตอร์
หัวนี่ยังลงไม่ได้ใหญ่เกิน
ใหญ่เหรอเออเอาแต่เนื้อก็ได้ แล้วสมาก็
กอนี่จากไหนครับ
อะไรนะ
ก็จากสวน
มะละกอเด็ดเด็ดจากสวนเมื่อกี้
สวนธรรมชาติครับ
มีทั้งดิบทั้งสุก
ถูก
อยากจะบอกว่ามีไก่ป่าอยู่แต่หาวิธีเอาไม่ได้
ต้องเอาตัวเมียมาล่อไก่ปลา
ไปตีปลาเมื่อกี้บินออกจากกอไผ่มันนอนกอไผ่ริมน้ำเลย
เห็นเราจะดูวิวตอนเช้า
เอาตัวเมียมาล่อ
ตัวเมียมาล่อแต่เมื่อวานเป็นสิบ ตัวพูดตัวเดียว เฮ้ยเป็นสิบเมื่อวานไม่ได้สาม ไม่ได้มีแค่สาม มันบินขึ้นสองรอบนะ ที่เป็นฝูงใหญ่
ฝูงใหญ่วะ
อ่ะก็ตัวมันใหญ่
ปลาไอ้ชะโดไง
โอ้ย
น่าจะหั่นเนาะ
วันนี้
ตอนนี้
อัดไปดูเลย
ปลากินนะผม
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยติดว่ะ
ตอนนี้ครับผม ปลากินเบ็ดครับโอ้โห
อยู่ไหม
กลับไปกลับไป ดูเขาสกัดดาวรุ่งอ่ะ
ตอนนี้ลุ้นกันครับว่าจะได้ปลาหรือเปล่าครับผม ตอนนี้เทียนนะครับเทียนเซียนเพียน เป็นคนดำเนินการนะครับ
อุ้ย
เฮีย
มา
เรือเต็มเรือเลย
เราต้องมีส่วนร่วม
โยกมาโยกมา
ทีมงานครับทีมงาน
เฮ้ยเตรียมเรือ
เฮ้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 
ไอ้เปิ้ลเตรียมตัวเลยเปิ้ลเตรียมตัว
ไอ้คันที่ลงเรือกูป่ะ
ใช่ใช่
ไม่ใช่
ไอ้ตักคนเดียวพอไม่ต้องแย่งกัน
ได้อยู่เว้ย มาละจัดมาพี่
อยากเข้ากล้องโอ้
ต้องมีตัวนี้ต้องมี 3-4 โลอ่ะยี่สกยี่สก
ใช่เปล่า
ยี่สก
น่าจะเป็นปลานิลว่ะ
ยี่สกไม่น่าจะเบาหน่อย
โอ้แต่ว่า
ยี่สกไม่น่าจะเยอะเลย
ตอนนี้มือตักเราก็เตรียมที่จะตักแล้วนะครับ
ไหน
ไม่ต้องกลัวทีเราใหญ่
เบ็ดเราเล็กเลย
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
หน้ากระเพาะเป๊ะ
เฮ้ย
เงียบ
มันติดกันมันติด
เฮ้ยมาแล้วขึ้นแล้ว ปลานินเฮ้ยบัตเตอร์เหรอ
นี่
นิน
กันมันติดกันเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
ไซโล
มันจะเข้าวันที่2นะ
มันครอบอยู่
ปลา ไซโลครับผม
3 คัน
สักครู่สักครู่
ไปดูเคลียร์นี่ก่อนเคลียร์นี่ก่อน
ปลดเลย ปลดไอ้นั่นก่อน
ไม่อยู่แล้วมันมาแล้ว
ปลด
ปลดดิ
อะไรนะ อ๋อ
ตอนนี้นะครับ เราได้วัตถุดิบอีกหนึ่งตัวครับผม ปลานิลนะครับไซโลครับผม
เอาที่ฉันไม่เกี่ยวนี่
ขาวขาวจั๊ว เบ็ดเกือบตกเมื่อกี้
มันเปิดเบรกมือไง
เทียนเทียนเทียน เทียนเอานี่ก่อนเอานี่ปลามาก่อน เออ
โอเค ตอนนี้นะครับ
เอามาทั้งกระชังนั่นแหละสวิงนั่นแหละ
เทียนเซียนเพียนนะครับ
เทียนเซียนนิน
<laughs> ได้ปลานิลแล้วครับ
มาแล้วไซโลกว่า
ปลานิลครับไซโลกว่าครับผม
สุดยอด
สุดยอดครับผม
ตักยอด
ยอด กีตาร์ขาย
มือตัก
อ๋อมือตัก
ถ้าผมไม่ลงไปกวนน้ำไม่กินนั่นน่ะ
เฮ้ย
นั่นออกมาจากสลาย
โอเคครับ
ใช่พี่
ปลานิลไซโลครับผม
เฮ้ยเทียนไอ เทียน เอ็กซ์กับกู
เรากลับมาดูวงกับข้าวกันต่อไป
เนี่ยตีไกลจริงๆนะ
หมดแล้วกับข้าวหมดแล้ว
ตีให้เลยตลาด
ตีไกลเนี่ยตัว
อร่อยไหมบอกกล้องหน่อยอร่อยไหม
สองคันเนี่ยตีไกล
อร่อยไม่อร่อยดูหมดทุกจานอ่ะ
หมดเพราะว่าอะไรหิว
เลยไป หมดทุกจาน
โอเคครับเดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปครับผม ครับ
เชฟคนเยอะอีกไหม
เมนูสุดท้ายและท้ายสุดสำหรับวันนี้ก่อนที่เราจะกลับสุวรรณภูมิครับผมมีอะไรบ้างเอ้าเปิดได้หน่อย
ปลาจูซี
ชีชูเอาถูกแล้วฉู่ฉี่ครับผม
ปลา
ฉู่ฉี่ปลาดิน
คะน้าหมู
ถูกต้องครับ
หมูผัดคะน้า
ปลาไหล
ผัดเอียน เผ็ดผัด
ปลาไหลผัดเป็ด
ถูกต้องครับต่อไปครับผม
หอยจีหอยลาบ
โคง
ลาบหอยเชอรี่
ลาบหอยลาบหอย
ลาบหอยโคง
อันนี้ หมูผัดน้ำมันหอยครับผม
หอย
ครับผม
ผัดหอยอย่างเดียวใช่ไหม
ข้าวผัด ผัดคะน้า
ข้าวผัดสมะ แซ่บเว่อร์
ถูกต้องครับ
อันนี้อันเดียวกัน
เอ้าเราไปดูภาพกว้างๆเรามาชิมกันเลยว่ารสชาติเป็นแบบไหนครับ เอาชิมกันเลยครับผม
กินตั้งนานแล้ว
ลุยครับลุย
ชิมแล้วกินแล้ว
กินดิ
ลองหอยดิ
แม่ กินกับเหล้าอร่อยมากเลย เนาะ
อ
กับแก้มชัดๆเลยเนี่ย
ชิมปลาชิมปลาชิมปลา
นี่ถึงเที่ยงก็
ชิมปลาก่อน
นี่ปลานี่ทำนานใช่ไหมเชฟ
ทำประมาณ3 ชั่วโมงอ่ะ
ไม่มีใครแบ่งตรงนี้ป่ะ
ข้างล่างไม่มีเนื้อแล้ว โอ้โห ว่าแล้ว ขอโทษ ถ้าพริกอีกฝั่งมาไม่มีเหลือแล้ว
ไม่ถึงแล้วชิมปลาชิมปลา แล้วไอ้
โอ้โห
ฉู่ฉี่ต้องกินน้ำไหมนะ
โอ้โหนี่อะไรร้อนนี่คุณเปิดร้านอาหารได้เลยนะเนี่ย
โอ้โหขอบคุณครับผม คุณจะไปกินไหม
พอเปิดแล้วก็ใช้นี่ เฮ้ยถ้าเฮ้ยเปิดอร่อยอร่อยนี่ใช่ไหมเยี่ยมสุดยอดเลย
นี่ยัง
นะ
ก้อยหอยก้อยหอย
ก้อยถือเครื่องดิ
ครับตอนนี้นะครับ วันนี้เราก็จบคลิปแค่นี้นะครับ วันนี้วัตถุดิบเยอะมากครับผม วันนี้เรามาพามาเที่ยวเขื่อนศรีครับผม กับทีมงานครับผม เราติดตามกันคลิปต่อไปนะครับ กับสมะแซ่บเว่อร์ครับผมเอาทีมงาน ขอบคุณครับเจอกันที่ต่อไปครับผม
ถ่ายยาวเลยถ่ายยาวเลยถ่ายยาวเลย
นี
แพนเลย่แพนเลยน้องแพนเลย
ถ่ายยาวเลย
แพนให้เห็นคนเลย
และไปตัดต่อเอา
โอเค thank you สวยเยี่ยมมาก